อยู่นี่งั้นผมอยู่นี่จนถึงไลฟ์เสร็จนะครับ ยิ้มทำไมครับ
อ๋อ ไม่รู้ว่าไงทีนี้
ว่าอยู่นี่จนถึงไลฟ์เสร็จนั่นแหละครับค่อยกลับ
บอกพี่น้องดีใจสิ บอกให้พี่น้องดีใจสิ ครับผมจะอยู่ที่นี่จนกว่าจะไลฟ์เสร็จวันที่5
วันที่5ไหน
เอาวันที่5ก็มีไลฟ์อีกไง
ไลฟ์ของใครอะ
ของ
โฮมตุ้มมาเหรอ
กับแอนไงกับแอนไงกับพี่แอนไง EP 5
วันที่5
เออ
วันที่5
วันที่5กันยาแล้วไลฟ์21 22
21 22นี่คือโฮมตุ้มอะไรนั่นเหรอ
ผมตุ้มโฮม
ตกใจหมดเลยไม่ได้ท่อง
อะไรยังไม่ท่องอีกจะไปท่องตอนไหน
เอ้ย
ฮะ จะไปท่องตอนไหนก่อนลำอ่ะ ไม่ว่าจะไปท่องวันที่จะไปไลฟ์นะ แล้วก็โดนอีก
นึกว่าอะไรนึกว่า21ไลฟ์ของโฮมตุ้มอะไรแล้วก็22ไลฟ์ของพี่แอน
พี่แอนวันที่5กันยายน
ตรงแอร์หมดเลย นอนคิดทั้งคืน <laughs> ทุกวันเลย
นอนจากนอนหลับโอ้พี่น้องคิดน้ำรถ
พี่เจมบอก เข้าทางพ่อนั่นแหละ
คิดน้ำรถแล้วพี่น้องก็คิดหลับบ่หลับ นอนบ่หลับมันคิดน้ำมอไซค์เจ้าของ
ไม่ใช่ครับอะไรนี่
ลูกพูดไปเรื่อยๆจะได้อะไรนะ
เข้าทางเลยนะพี่ก็บอกเข้าทางเลย
เข้าทางอะไร
เข้าทางพ่อนั่นแหละ
เอาอ่านไป
พ่อยิ้มแล้วเจ้าบอกจะไม่กลับเนี่ย
หนูนำพ่อเนี่ยอยู่นำพ่อนี่แหละได้ซ้อมร้องเพลง อยู่พุ่นได้ซ้อมบ่อยู่บ้าน ฮะ
ซ้อมฮะ
บ่เชื่อดอก
ร้องครับไม่ใช่เอาไปจริงนี่ก็ได้
อ๋อ ซ้อมเพลงไหนแน่อยู่พุ่น
เพลงพ่อนั่นแหละ
เพลงไหน
ว่าลาสาวหนองคายนั่น
คือนั่นในเทศนา
ก็นานได้เนี่ยครับมันวันเป็นวัน
มันบ่ยากปานภาษาอังกฤษเด้ภาษาไทยนะ
<laughs> ต้องอยู่ถึงวันที่5กันยาสิเต้า
เอาตัวไลฟ์สดไลฟ์ฮอดวันที่5แม่นเนาะ
เป็นเดียวครับ
ก็แม่นตัว ก็21 22 23ก็ถ่ายซีรีส์
เป็นเดียวครับ
ก็มาเบรก24 25 26 27บางที อาจจะไลฟ์อีก28 29ก็ได้
อื ม
อะไรใส่หัวไหม ถ้าพี่น้องอยากเบิ่งเฮาก็ไลฟ์เพิ่นเบิ่งดูๆตัว ลูกก็ซ้อมไปหลายๆเพลงตัว เดี๋ยวลองพี่น้องฟังเพลง
อยู่กับพ่อนี่แหละถ้าได้ฟังเพลง ไม่มีอะไรครับ
เอาลองเพลงนั้นให้เพิ่นฟัง
เพลงอะไร
เพลงที่ลูกอะไรเบอร์อะไรนะเมื่อวานเนี้ยที่ลูกร้อง
ผมร้องไม่ได้
ร้องได้อยู่
ไม่มันร้องไม่ได้ท่อนฮุกอ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่เมื่อวานได้อยู่
ไม่ได้ ไม่ได้ครับได้อยู่ไหมว่าไม่ได้ครับ
ได้พอฟังพ่อก็ยังว่าได้อยู่เนาะ
ตีแขนเอาเล่นนี่ครับ ปากแข็งคักเห็นไหมพี่เจมบอกพ่อปากแข็ง
อืม แข็งแบบใด
<laughs> ปากกับใจไม่ตรงกัน <laughs> พูดแล้วนั้นต้าไว้สิบกลับ <laughs> พ่อดูยิ้มภูมิใจ แม่แม่พี่พี่ดีใจแล้วนะ
เออ ชื่อเพลงหยังก่อ
ไม่บอกครับไม่บอกครับ
เบอร์เก่าติ เบอร์เก่ายังเฝ้ารอ
ไม่บอกครับ ต้าวกลับบ้านแล้วชอบเงียบ เงียบจังครับ อ๋อไม่เป็น